ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันในพศใหม่ครับปี 2568 มื้อนี้ได้ประพรมสิผู้ซอยมื้อนี้
ผม
ปาโถ แต่ประพรมมาให้ครับเพิ่นมอบมาให้บ้านละ8พื้นคัดสรรเอา ถ่ายวิดีโอข่อยนะ
หอยหยังน่ะ
ถ่ายไม่ทีละ มาครับมาไปบ้านมึงแล้วที่นี่เราพื้นนึงไงนี่คือได้อีก
บ่แม่น
มันคือสีคือกันแท้
คือกันเถอะ
มันคือกัน
ผมคนละคือกัน
ปีกไก่ละมั้ง
คือแต่ว่ามันขาม
ปีไก่ละวะ
โอ้ได้ทุกปีทุกปีเลยขอผมน้ำลูกเทียบป่ะเนี่ย
อ่า ว่าผมนั้นเสียบ่ผม
ผมมาแจกผมไม่ได้ผมมาแจกผมพระราชทานในหลวงเป็นมูลนิธิของ ไอ้พระราชทานของมูลนิธิของพระราชทานของในหลวงคน
เดี๋ยวเดินถ่ายรูปอยู่
เอาของมานะครับมอบให้ ของพระราชทานเพิ่นเด้อเนี่ย
นี่ผมน้ำเดี๋ยวนี้นะผม
มูลนิธิพระราชทานนุเคราะห์เนี่ยมันเอามาให้
ถือที่
อันเนี้ย มาไปยังมาเขาก้อนน้ำข้าวดู
มาพี่
โอ้ยอ่อนซ้อนหมาได้พี่น้องได้บัดนี้
นินจา
เอาปิดซะ
ผมผู้เฒ่า
เอากลุ่มที่สอง ตอนที่สองครับตอนนี้ เอาผมพระราชทานมาให้ บ่ได้หลายดอกมันได้8พื้นบ้านละ8พื้นอำเภอเพิ่น เอา
คุณยายไปยืนคุณแม่
8พื้น เอามาให้
จ้าได้แล้ว
ยาสีฟัน อันนี้เป็นของพระราชทานเนี่ยนี่ว่ามันของคนนี้ของท่านมาเพื่อของพระราชทานเพิ่น
คุณแม่ขอบัตรประชาชนเนี่ย
ของพระราชทานในหลวงเพิ่นเอาให้
เอกสารให้
เฮ็ดหยัง
พ่อบ้านมาติแล้วไปวัดติ
ไม่เห็นจริงสั้นติ โอ้ ถ้ายังมาเบิ่งรูปเป็นไหมนั่นเลยบ่ต้องรอดอก
ทำตามอันนั้นเออ
นี่แล้ว เนี่ย คนพระราชทานมาเนี่ยของพระราชทานเนี่ยให้มา8พื้น บ้านเฮาก็ได้ซ้ำนี้ละ
จ้า ได้เลยดิ
ได้เป็นได้บ่ได้กัน
ลอตเตอรี่พยาบาลด้วยนะ
คุณแม่ขอบัตรประชาชนเนี่ย
อีเรือยานวดด้วยเนี่ย
แม่นยาสีฟันเด้ไปนวดบ่ได้เด้
ปวดอย่างนะ อันนี้ก็เป็นยากินน้ำขิงกันยาเนี่ย
แจกผ้าห่มผู้เฒ่าครับ
ครับ
แต่ว่าหังบ่ได้หลายได้8พื้นหมู่บ้านหนึ่งได้ทำนั่น มันให้มาทำนั่นครับ มีบ้านก็จะคัดเอาตามความเหมาะสมนี่แหละ รถผู้ช่วยเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านบ่มีดอกรถน่ะนะ โชคหมานตัว โชคหมานปีใหม่ ให้ผู้ใหญ่บ้านโชคหมานเนี่ย ให้ผู้ใหญ่บ้านนี่โชคหมาน โชคหยังนำหมู่นำหยัง ให้มันได้รวยมีเงินมีทองตัวเนาะ ดำน้อย ไปเฮา อีกที่หาไร่ ทีมงาน ต้องไปตัวทีมงานนี่เลย เอ้า ได้ทั้งนี้ละ เอาได้แปดผืน ได้กัดเจ้าว่าผมมันไปซอย มันซอยนั่นซอยนี่ดีก็ได้เบิ่ง
บริจาคเลือดดีตัว ไทยหลวง พัฒนาเอาหน่วยแล้วก็ไปดี
มันย้อนแสงบ่เบิ่งเนี่ย มอบให้คนทุกข์คนยาก
มอบคนทุกข์คนยาก
ของผู้ใหญ่น่ะย้อน แต่ของหนูน่ะชัด
เด้อ
ของหนูนี่ชัดแจ๋วเลยนะ แต่ของผู้ใหญ่น่ะมืดเด้ นะ
เอาก็มืด
มันคือเป็นจังซั่น เอาบัดนี้โทร มีคนโทรมาแล้วบัดทีนี้ ของหนูนี่ชัดเจน
เอา เนี่ยพ่อใหญ่ ไอ้เสริมอยู่ไสน้อเนาะ บอกก็ให้ฟังความเมีย ไทยล่ะไอ้เสริมเนี่ย บอกให้ฟังความเมีย เข้าใจไป หลังจากตอนเช้าต้อนรับปีใหม่แล้ว แจกผ้าห่ม อันนี้กองทุนขยะครับพี่น้อง บัดนี้กองทุนขยะ อันนี้ฮะ 4 โลครึ่ง กองทุนขยะของหมู่บ้าน ของ อบต. ร่วมกันนี่ละ เฮ็ดสวัสดิการให้พี่น้อง ในชุมชนในหมู่บ้านนั่นนะ โอ้ แผนกเก็บขยะก็คือแต่ว่าคนขับรถเนี่ย
5 โลครึ่ง ขวดแก้ว
อ๋อ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
กดตัวใดวิดีโอ
บ่ต้องกด
บ่ต้องกดเลย
โลครึ่ง
ให้เว้านำบ่เนี่ย
เอาถ่ายแต่เพิ่นเลยแม่ ถ่ายผมนี่แม่เว้ย
โอ้ย จักละ
ถ่ายผม
เห็นเพิ่นสวยก็ถ่ายแต่เพิ่นตั๊ว
นี่ก็เล็กเด้อนี่นะ เอ้ย
คือว่าควายแทนสิได้ยินเด้อ
ได้ยินอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเขาไว้ครับ เดือนหนึ่งมันกินน้ำหมดหน่อยๆ ได้น้ำขวด กินเบิด โอ้ เป็นบอกไม่หน่อยๆ แพงได้น้ำ เดี๋ยววันนี้พวกเขาเจ้าก่อน แต่ว่าพวกเคยให้ก็ให้เลย เอาไปให้กลางนั้นครับ แล้วก็เอาในลูกฟักนะ ลืมไปเลย ไปกินเลย
ปีนี้สิได้ขยายธุรกิจสามบ้านก็ สิได้หลายปานใดสามบ้าน
ตะกี้เขาเจ้าว่าใครนั่นเนี่ย ตะกี้นี่จะพากันเก็บถิ่มมันเนี่ย ไปมาเห็นได้ไรกันเลย เก็บขายไปเนี่ย
เรียกเขาไปแค่พุ่งเลย พัฒนาสังคม เรื่องเงินนี่แหละ
ก็เลยเจอแจ็คพอตดิ เจ้าขี้ก็ได้เจอแจ็คพอต ก็เลยไปเบิกเงินเขาออกมาแล้วไว้เขา
เงินจะมาแล้วคุณหาไป 10 กว่าปี
10 ปีก็หลายหลอดเนาะ
เราไม่ตาย เรามีชีวิตอยู่
แต่เราเบิกกันดี
เราตายแน่นอน
ก็บ่รู้แหละ สืบเสาะหา คันเห็นคนค่อยว่าบ่ตายแหละ
เขาเบิ่งหมายเลขบัญชีเขาก็ฮู้ เพราะว่าเงินมันโอนเข้าหมายเลขบัญชี
ครั้งสุดท้ายไปเบิกเงินอยู่ไส กดเงินอยู่ไส เฮาก็เบิ่งเด้อ
เขาบ่ตายหรอก แต่ว่ามันไปอยู่ไสเท่าไหร่
เอาปวดแขนแล้ววะ พอแล้ววะ หลายแล้ว กดตัวใด
ขายให้ได้นี่ นี่ขายได้ยังไง เขาเอาไปเผาเลย
3 โล
เนาะ เขาขายได้ ขายได้ ขายได้ เอาไปเลย เนาะ ขายได้ มันเป็นเหล็กด้วยนะ
เอ้ย เอาออกตัวใด
ถ้าอันนี้ก็สิ 3 2 โลแล้วผู้เดียว
คุณออกว่าเป็นเนาะ
อันเอาใส่กระตา
โอ้ย
ปวดแขนเนาะ
ยังใช่
เอ้า